สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นมาต่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปเที่ยววัดสมานรัตนารามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บ่าวอีสานก็ได้มาทำบุญนะครับ ให้อาหารช้างนะครับ มาถ่ายรูปกับช้างนะครับ ช้างที่นี่น่ารักมากๆนะครับ ให้ถ่ายรูปนะครับ โพสท่าสวยๆนะครับ ให้เราถ่ายรูปด้วยนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ วัดสมานรัตนารามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ มากมายเลยนะครับ มีที่ให้ทำบุญด้วยนะครับ ไปรับชมบรรยากาศเลยนะครับ วันนี้บ่าวอีสานก็มาทำบุญกับแม่บ้านนะครับ แม่บ้านบ่าวอีสานไกลถิ่นนะครับ แล้วก็ลูกสาวนะครับ พามาเที่ยวนะครับ เนื่องจากวันเกิดลูกสาวนะครับ ก็เลยพามาเที่ยว พามาทำบุญนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับ ของบ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ที่นี่ก็มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ ปลาสวยๆนะครับ แล้วก็มีให้อาหารแพะด้วยนะครับ มาเที่ยวที่นี่ก็เที่ยวได้ทั้งวันนะครับ มาวัดเดียวเที่ยวได้ทั้งวันนะครับ มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะครับ ที่วัดสมานรัตนารามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ บ่าวอีสานขับจากกรุงเทพไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ก่อนเข้ามานะครับ ก็มีของขายข้างทางนะครับ ร้านค้าเต็มข้างถนนเลยนะครับ เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ มาเที่ยวที่นี่จบเลยนะครับ วันเดียวนะครับ ที่จอดรถยนต์เยอะมากๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่จอดนะครับ วัดเขาใหญ่มากนะครับ มีที่จอดรถให้บริการฟรีนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ บ่าวอีสานต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องเล็กๆของบ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ